สวัสดีครับ วันนี้ก็ มากรุงเทพเข้ากรุงเทพนะครับนะก็ มาเช่าพระนะครับเป็นเหรียญ11นะครับไข่เล็กนะครับเนื้อทองคำนะครับมีพอดีมี พี่ทางบ้านนะครับส่งรูปเข้ามาทางแชทนะครับ แชทไลน์นะครับเราก็เลยดูเบื้องต้นแล้วนะครับว่า พอจะเช่าได้ไหมในราคาที่
จับต้องได้
ตรงกันจับต้องได้นะครับนะก็เลยเสนอราคาพี่เขาไปพี่เขาก็โอเคนะครับเราก็เลย บึ่งรถมาเลยนะครับรีบมาเลยนะครับอันนี้ใกล้ถึงแล้วแต่พอดีฝนตกนะครับ
เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวไปดูกันนะว่าพอถึงหน้างานแล้วเนี่ยนะครับเหรียญจะสวยนะครับตามที่ พี่เขาบอกมาหรือเปล่านะครับนะถ้าเหรียญสวยราคาตรงกันเดี๋ยว
ถึงแล้วนะครับวันนี้ถึงแล้ว เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่า จะสวยเหมือนในรูปไหม